สบายดีพี่น้องเมื่อสุขุสุคนมาพบกับเราและช่อง Samart Channel เนาะวันนี้เราก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตสถานีนครหลวงเวียงจันทน์นั่นเองเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าครบรอบหนึ่งปีเนาะเออที่เราที่เพิ่นเปิดใช้บริการมาเนาะก็คือวันที่สี่นั่นเองนะเออเดี๋ยวนี้ก็ถือว่ากลายมาหนึ่งมื้อสองมื้อนั่นเองเนาะทุกคนเนาะแต่มื้อนี้เรามาอัปเดตว่ามีอย่างเปลี่ยนแปลงไปจากที่ครบรอบหนึ่งปีนั่นเองนะทุกคนเนาะ ก็ถือว่าอยู่สถานีเลยก็ถือว่ามีบอลด้วยเนาะ เก็บปี้รถเนาะตัวนี้ทางหน้านี่ก็จะเป็นบอลเก็บปี้แล้วก็บอลที่จะเข้ามาอยู่ที่สถานีนครหลวงเวียงจันทน์เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะที่มือเปิดนั้นเพิ่นยังบ่ทันมีบริการที่ว่าอ่าบอลฝากรถเนาะแต่ในปัจจุบันก็ถือว่ามีบอลฝากรถเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะนี่บ่ว่าจะเป็นรถจักรรถใหญ่เนาะบ่ว่าจะเป็นชั่วคราวหรือว่าอ่าต่อมื้อนั่นเองนะเออเพิ่นก็มีเรียบร้อยเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะก็จะมีห้องน้ำเนาะก็เนาะห้องน้ำบริการนั่นเองเนาะอยู่ทางนั้นนี่นะ นี่ ตัวที่ จากจากมือเปิดเนาะมือเปิดเพิ่นก็ยังบ่ทันมีห้องน้ำอยู่ทางนอกสถานีเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็มีห้องน้ำอยู่ทางนอกสถานีเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนเนาะ นี่ แต่รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะก็จะมีตู้ เอ ที เอ็ม แล้วเนาะทุกคน ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ทางด้านพุทธนั่นเองนะ อ่าเข้าก็จะเป็น สามพัน กีบ สามพัน กีบต่อครั้งเนาะ อันนี้ นี่ นี่ห้องน้ำเนาะตัวนี้ สามพัน กีบต่อครั้งเนาะตัวนี้ นี่เลยเนาะทุกคนเนาะ อ่าอยู่ทางพุทธก็จะเป็นอ่าตู้ เอ ที เอ็ม เนาะ ตู้ เอ ที เอ็ม อยู่ทางพี่ มีพงสวรรค์กับธนาคาร ธนาคาร การค้าเนาะ ธนาคารการค้า ส่วนสถานีอยู่ทางนี้เนาะ เดี๋ยวเราไปใกล้ๆแถวนั้นแหละจะ อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งนะทุกคนเนาะตัวนี้จะเป็นธนาคารพงสวรรค์แบงค์เนาะ หรือว่าธนาคารพงสวรรค์นั่นแหละแล้วก็ตู้ เอ ที เอ็ม เนาะก็จะเป็นธนาคารการค้าเนาะสามารถกดเงินได้ อ่า เปิดตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงเนาะเพิ่นก็จะประมาณนั้นเนาะเพราะว่าเป็นตู้ เอ ที เอ็ม เด้แล้วก็นี้จะเป็นผู้โดยสารที่จะเดินทางไปมื้อนี้นั่นเองนะ อ่า แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้เนาะ ทางนี้ก็จะเป็นบ่อนขายปี้บ่อนขายปี้ก็จากเมื่อก่อนก็บ่มีเนาะบ่มีคันห่มแบบนี้นั่นเองนะนี่ โตกันฝนเนาะแล้วก็มีการโต้เถียงอย่างมาตั้งแต่ตอนอ่าเพิ่นเริ่มเปิดแล้วแหละเนาะแต่แต่นี้ก็ถือว่ามีบ่อนบ่อนอ่าบ่อนโฮมตัวนี้เนาะถือว่าเป็นบ่อนกันแดดกันฝนแล้วก็ต่อคิวเรียนคิวมาซื้อปี้นั่นเองนะซื้อปี้แล้วก็มีตั้งเนาะตั้งนั่งเรียนแถวนี้เนาะแต่การซื้อปี้นี่ยังคือว่าเพื่อนสามารถจองได้ก่อนสองมื้อเนาะสองมื้อหรือสามมื้อเนาะถ้าเขาจะไปมื้อวันสมมติว่าวันนี้มื้อนี้วันที่หนึ่งเนาะเขาสิไปมื้อวันที่สองสามสี่มื้อมื้อวันที่หนึ่งสองสามสามมื้อเนาะทุกคนเนาะจองจองได้ก่อนอันนี้นครหลวงเวียงจันทน์เนาะอันนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารเนาะที่เพิ่นกำลังที่จะไปเดินทางเที่ยวเช้านั่นเองนะก็ถือว่าเจ็ดโมงครึ่งเนาะอ่าเป็นเที่ยวเจ็ดโมงครึ่งนั่นเองนะแล้วก็อ่าโอเคเนาะสามารถไปแจ้งปี้แล้วก็เข้าไปนั่งอยู่ด้านในได้เลยเนาะทุกคนแต่เราเอาภาพบรรยากาศแถวนี้แล้วก็อัปเดตแถวนี้มาให้ท่านผู้ชมได้เห็นก่อนเนาะก็ถือว่าตอนช่วงกลางๆเดือนเนาะทุกคนเนาะกลางๆเดือนก็จากบนบนนี้เนาะบนนี้ก็จะเป็นบ่อนที่เพิ่นขายเครื่องตั้งห้านอหย่างเนาะปลอกปอกแป๊กแถวนี้แต่ว่าอ่าในปัจจุบันก็ถือว่าเพิ่นบ่ให้ขายแล้วเนาะทุกคนเนาะก็ถือว่าขายได้แต่จำนวนน้อยเนาะที่เราเห็นเนี่ยก็ถือว่าหิ้วมาอย่างนั้นนะแต่ถ้าสิเอาล้ออย่างมาก็บ่ได้เนาะเพราะว่าอ่าสถานที่นี้ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่เพิ่นอ่าเฮ็ดธุรกิจซะไปเออก็ถือว่าบ่อนที่ผู้เช่าเนาะผู้เช่าก็ต้องมาแบบต้องมีอ่าตามกฎระเบียบนั่นแหละเนาะก็ถือว่าต้องเช่าแล้วก็ต้องเสียค่าเช่าอย่างค่าตั้งห้านอย่างอยู่แถวนี้ได้นั่นเองนะจึงสามารถขายเครื่องได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นผู้โดยสารที่เพิ่นมาซื้อปี้แล้วก็ที่จะไปตามแต่ละสถานีต่างๆเนาะว่าจะเป็นโพนโฮงวังเวียงเนาะอ่าแล้วก็หลวงพระบางแล้วต่อไปก็จะเป็นอุดมไซแล้วก็ <coughs> ต่อตามสถานีดังนี้นั่นเองนะนี่อ่าห้องน้ำเนาะทุกคนห้องน้ำก็จะมีอยู่สองจุดเนาะสองจุดจุดหนึ่งอยู่ฝั่งตะเวนตกเนาะแล้วก็จุดหนึ่งอยู่ฝั่งตะเวนออกอยู่ทางเมื่อกี้นี้ทางนี้เนาะ ส่วนบ่อนจอดรถก็มีบ่อนจอดรถใหญ่แล้วก็จอดรถจักรพร้อมเนาะ เออแล้วก็มีตู้ เอ ที เอ็ม เนาะที่อัปเดตมาใหม่ๆแล้วก็วันนี้เนาะ มีหนึ่งเนาะบอนบอนเต็นท์วันนี้เนาะที่อ่าจากเมื่อก่อนนั้นบ่มีเนาะ จากเมื่อก่อนจากอ่า มือที่เพิ่นกำลังเปิดงานนะบ่มาดก็เอามาเปรียบเทียบว่าเออจากมือเปิดเปิดงานแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างแด่เนาะหนึ่งเปลี่ยนแปลงตัวนี้สองมีตู้ เอ ที เอ็ม เนาะสามก็จะมีอ่าห้องน้ำสี่ก็จะมีบ่อนอันฝากรถเนาะอ่า นี่ บ่อนฝากรถอหย่างก็มีเนาะแล้วก็ ห้าก็จะเป็นย่อยๆไปเนาะบ่ว่าจะเป็นการอัปเดตอ่า อัปเดตอ่ามือซื้อเนาะซื้อปี้นั่นเองนะสามารถจองปี้ได้สองสองมื้อก่อนสองมื้อเนาะ รวมเป็นมื้อที่สามจะเป็นมื้อที่เขาจองนั่นเองนะ อ่า นี่ อ่าตัวนี้จะเป็นตัวที่เพิ่นเฉลิมฉลอง ที่เพิ่นเฮ็ดให้เราเห็นว่ามีสถานีใดแด่เนาะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นนครหลวงจะเป็นใหญ่กว่าหมู่เนาะนครหลวง แล้วก็โพนโฮงแล้วก็วังเวียงเนาะกาสี อ่าหลวงพระบางเนาะแล้วก็เมืองงา เมืองไซนาหม้อ นาเตยบ่อเต็นเนาะอ่าจะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่าถือว่าสิบสถานีเลยเนาะ นี่ นี่เนาะ แล้วก็เป็นรูปพระธาตุหลวงเนาะที่บุญธาตุหลวงเพิ่นก็เอาไปตั้งเนาะอ่า นี่ ครบรอบหนึ่งปีก็มีอย่างที่เปลี่ยนแปลงไปหลายเนาะแต่ว่าผู้คนนั้นก็ถือว่าใช้บริการนี้ปกติเลยเนาะทุกคน ก็ถือว่าแบบ มาเรื่อยๆนั่นเองนะ เออคนก็หลายปกติเนาะ แต่หลักๆจะเป็นมื้อวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์เนาะอ่าที่ อ่าคนหลายอีหลีเนาะ เราบ่ได้มาเบิ่งอยู่นี่แต่ว่าเราสามารถเบิ่งอยู่ที่อ่าเพจของอัน รถไฟได้นะทุกคนเนาะที่ว่าเพิ่นแจ้งมาอ่าว่าแต่ละปีนั้นเนาะเราเบิ่งว่าจะศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์เบิดเลยนะบ่เหลือจักปีเลยก็ถือว่าคนเต็มแน่นอีหลีเนาะ จากวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นมื้อพักมื้อผ่อนของหลายๆคนเนาะอ่า นี่ อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตเนาะการอัปเดตหรือว่าเป็น ที่เปลี่ยนแปลงเนาะครบรอบหนึ่งปีนั่นก็ถือว่าเปลี่ยนแปลงก็จะประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ อ่า <laughs> นี่ ก็ถือว่ามื้อนี้เราก็สิทดลองเนาะทดลองไปไปเนาะตัวนี้เนาะนี่ลองไปหลวงพระบางนั่นเองนะเออก็อย่าลืมฝากติดตามเราเด้อว่าเราสิไปเฮ็ดหยังแด่เนาะอยู่หลวงพระบางนั่นเองนะเออถือว่าภาพบรรยากาศอยู่หลวงพระบางนั้นสิเป็นแนวใดเนาะแล้วก็การนั่งรถไฟนั้นสิเป็นแนวใดเนาะที่ครบรอบหนึ่งปีแล้วสิมีความแตกต่างจากอ่าครบรอบหนึ่งปีจากปีที่แล้วบ่เนาะอ่านี่เป็นผู้โดยสารนะโอเคเนาะทุกคนเนาะมาฮอดระยะนี้ก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะมีแต่ว่าบ่มาดก็พาทุกคนมาอัปเดตอีกอย่างหนึ่งก็มาเบิ่งว่าเออจากครบรอบหนึ่งปีเนาะมีหยังเปลี่ยนแปลงไปแด่เนาะบ่มาดก็ได้เว้าไปหมดแล้วเนาะทุกคนเนาะจากคลิปวิดีโอนี้บ่มาดก็จะได้อำลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเนาะถ้าผู้ใดมักคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่มาดเฮ็ดคลิปต่อๆไปเลยเนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ่มาดก็บ่สู้ค่อยได้ลงคลิปแต่ต่อไปนี้ก็สิได้ลงแบบแน่อย่างต่อเนื่องแล้วแหละเนาะอ่าโอเคเนาะก็อย่าฟ้าวแบบว่าเออบ่เห็นลงคลิปก็สิยกเลิกติดตามเนาะอ่า <laughs> ก็ยังมีมาเรื่อยๆอยู่เนาะช่องบ่มาดก็จะเฮ็ดเกี่ยวกับอ่าการอัปเดตแต่ละสถานที่ต่างๆนั่นเองนะอยู่ในลาวเนาะบ่ว่าจะเป็นเรื่องราวข่าวสารหรือว่าสถานที่เนาะเออมีการเปลี่ยนแปลงไปหลายน้อยส่ำใดเนาะแล้วก็จากเมื่อก่อนเป็นแนวนี้และจากปัจจุบันนี้เป็นแนวนี้นั่นเองนะโอเคเนาะบ่ซักซ้าเสียเวลาเนาะบ่มาจะได้อำลาทุกคนไปก่อนแล้วเนาะจะก็สิเข้าไปอยู่ทางด้านในเนาะถ้ารถออกนั่นเองนะโอเคเนาะฝากติดตามเด้อจะไปหลวงพระบางเนาะทุกคนเนาะแต่สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบเพียงเท่านี้เนาะก็จะได้กล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย